เครื่องบินจับสัญญาณ glide slope ได้แล้วนะครับ ให้เรากด Autopilot ตัวที่สองนะครับ จะเป็นการใช้ระบบ Autopilot สองตัวในการลงจอดครับ ที่ต้องกดก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเพราะอะไร แต่เห็นมีคนบอกว่าเป็นการแบ่งภาระหน้าที่ของอุปกรณ์นะครับ จับสัญญาณ glide slope ได้แล้วนะครับ เราก็มากด เอ พี สอง ตัวนี้นะครับ
Two thousand five hundred.
Twenty-five hundred.
จากนี้ไปจะทำการ Auto Land ให้ดูนะครับ แนะนำว่าถ้าคำนวณไม่ได้จริงๆ อย่าทำนะครับ เพราะว่ามันอาจจะกระแทกพื้นได้นะครับ แต่พอดีว่าผมทำมาบ่อยแล้ว มันก็เลยโอเคได้ครับ แต่ก็ยังมีกระแทกอยู่นิดๆนึงครับสำหรับความยากที่ผมเล่นใน เอฟ เอส เอ็กซ์ นี้นะครับ ผมตั้งความยากไว้ที่ระดับสูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาลงจอดมันก็จะมีทุกอาการครับ ทั้งดิฟ ทั้งเป๋ไปเป๋มานะครับ ใช้ในการทดสอบระบบ Autoland ของเครื่องบินได้เป็นอย่างดีครับ ตอนนี้ gear down แล้วนะครับ เลือกเบรกไว้ที่ระดับกลางนะครับ แล้วผมกดเปิด brake fan ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าในโหมดที่เลือกระดับความยากไว้ขนาดนี้นะครับ เวลาลงจอดอาจจะมีการ drift ได้ การเป๋ของเครื่องบินนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่เครื่องบินเป๋ออกจากรันเวย์ปุ๊บ เบรกจะทำงานหนักนะครับ ต้องใช้ brake fan ช่วยในการลดความร้อน ซึ่งผมเคยเจอมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ด้วยการบังคับลงมือ แล้วเครื่องบินเป๋ออกนอกรันเวย์นะครับ รีบถีบ rudder ก็เลยทำให้เบรกข้างหนึ่งร้อนนะครับ ถ้าไม่มี brake fan นี่ไหม้แล้วแหละ
One thousand.
One thousand.
Clear takeoff two two right, three forty-eight.
Skyway three fifty Boston Tower, contact two hundred heavy Airbus three forty over the numbers one two five zero at one one, runway Two two left for the land. Runway two seven for runway board seven five seven.
Five hundred.
Autoland ครับ เตรียม รับแรงกระแทกครับ
Four hundred.
Four hundred.
แม้ว่าจะลงนิ่มๆ เสียง ของ Extended ก็น่ากลัวสุดๆอะครับ
Three hundred above.
ดังมาก
Two hundred minimum. One hundred. Seventy,
one hundred.
sixty, fifty, forty, thirty,
Fifty.
twenty, ten, five.
Thirty. Ten.
Touchdown แล้วครับ ผ่านไปด้วยดีครับ เห็นไหมครับ มีเป๋ครับ มี dip มี dip นิดนึงครับ เปิด Reverse Thrust ครับ สัก หกสิบ หกสิบ ก็ปิดนะครับ จะได้ไม่โดนหักคะแนน โยกคันเร่งขึ้นลงหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อปลด auto brake เก็บ flap ครับ แล้วก็เตรียมตัวออกจากรันเวย์ครับสำหรับคลิปชุดนี้ผมก็คงจะมีเรื่องที่จะอธิบายแค่นี้นะครับ
ท่านผู้โดยสารคะการบินไทยได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานที่หมายแล้วค่ะ
เหมาะสำหรับ ผู้ที่ ต้องการความรวดเร็วในการที่จะบินนะครับ
กรุณานั่งรัดเข็มขัดอยู่กับที่ ปิดโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิด
แต่ถ้ามีเรื่องใดที่
จนกว่าสัญญาณรัดเข็มขัดจะดับ
ต้องการรู้ลึกซึ้งมากกว่านั้นก็
โปรดตรวจสอบเอกสารการเดินทางและสิ่งของของท่านให้เรียบร้อย
ไปหากระทู้เก่าๆในไทยไฟได้
ก่อนที่จะออกจากเครื่องบินค่ะ สำหรับท่านผู้โดยสารที่เดินทางมาจากต่างประเทศที่ยังไม่ได้ผ่านพิธีการศุลกากร
ครับ หากมีเนื้อหาส่วนใดที่ผม
และตรวจคนเข้าเมืองจากกรุงเทพ กรุณาผ่านพิธีการเข้าเมืองก่อนไปรับกระเป๋าเดินทางค่ะ
ทำการอธิบายผิดพลาดไปหรือ
ท่านผู้โดยสารภายในประเทศ
ไม่เข้าใจนะครับ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าอยากจะคุยกันหลังไมค์หรือยังไงก็สอบถามได้ทางไทยไฟได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันตั้งแต่คลิปแรกจนคลิปสุดท้ายนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ